กล้องหลัง โอเค let's go นิ่งๆเด้อ
โอเค ให้ขอถือ
สวัสดีครับ จากช่อง watdibell Channel นะครับเดี๋ยวรอคนดูเข้ามาสักพักก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาออกกำลังกายกัน 3 คนก็จะมีพี่มีใบตองแล้วก็แผ่นกล้องเดี๋ยวจะได้เห็นเอยด้วยนะครับ
นี่นะคะ น้องเอ๋ย
เอาถือ
ถือนิ่งๆเด้อ
น้องเอ๋ย น้องเอ๋ย
เดี๋ยวเล่นเซตแรกก่อนแล้วกันครับทุกคน
พี่เบลก็อยากเอาบอลนั้นเลย
น่าเอา
ก็ไปเอาแวดิ
เดี๋ยวไปเอาเพื่อนเอาสีม่วงใช่ไหม
โอเค ได้ ตอนนี้พี่เบลกำลังยกดัมเบล เอ้ย เบลเหมือนกันเลย
ข้างบนนั่นคือเลขคนดูอ่ะเริ่มเข้ามาดูยัง
ยังไม่มีเลย
รอแป๊บ
มีเข้ามาแล้ว1คนค่ะ
คือใครคะ
สวัสดีท่านผู้ชม1คนด้วยนะคะ
คือใครเนี่ย
เรารอนานมากที่จะมีผู้ชม1คนนะคะ
100 คนเดี๋ยวเราก็จะมาคุยตอบคอมเมนต์
ตอนอุ้ย43แล้วค่ะ ไวมากเมื่อกี้ยังหนึ่งอยู่เลย
เดี๋ยวดูใบตองเล่นดับเบิลก่อนครับ สวัสดีคนดู 43 คนด้วยนะครับ
อ่ะถือเลย
ก็ผัดกันถือดิ
เราใช้กล้องหลัง น่าจะไม่เห็นแหละ
อย่าห่วงติดน้องให้มันพักให้หน้าที่ให้มาถ่าย
เฮ้ยจะเอากล้องวางไว้ที่ไหนอะพี่บิว
ไม่ต้องวางถือไปเลย
กลับกล้องได้ปะ 775แล้วค่ะทุกคน
ได้ อย่าหุ่นกล้องเยอะเดี๋ยวมันหลุด นิ่งๆ ให้พี่มาช่วยถ่ายไม่ใช่ให้มาโชว์กล้อง นี่เวลาอยู่ด้วยกันก็จะสนกันทุกคนนะครับ
ยกสีฟ้า
คุณแอด ครับ คุณมานัทคุ้มพลนะครับ สวัสดีครับ
ไหนอะพี่บิวชื่อตรงไหน
ถ้ามันจะเขาจะพิมพ์ข้างล่างเลยครับ
ครับ ลมไพ
เดี๋ยวดูพี่เล่นเซตที่2กันนะครับ ใครอยากเล่นก็ติดตามพี่เดี๋ยวให้น้องไม่ต้องเป็นกล้องตอนพี่เล่น มาเซตที่2เริ่ม
เสียที่สอง
เออสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
<laughs> สวัสดีนะคะ
อุ้ย
พี่
ขอบคุณ คนดู254คนด้วยนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์ของเราในวันนี้
อุ๊ยใครอ่ะ พิมพ์อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกแก
ค่ะ อ่านไม่ออกค่ะ ขอโทษด้วยนะคะถ้าเป็นคนต่างชาติขออภัยค่ะอ่านไม่ออก
อ่านไม่ออก
ยอด
มีคนพิมพ์อังกฤษมาด้วย
ได้เดี๋ยวพี่แพนไปให้ดูหลานๆเล่นกันบ้างนะครับI'm not your night เขาบอกว่าดี NICE nice แปลว่าดี แต่นี่ก็ทีมงานช่องผมเองนะครับ น้องเอ๋ยจาก watdibell Channel น้องใบตอง สองคนนี้ก็จะเป็นเมนหลักของช่องผมเลย ใครที่เข้ามาดูก็เข้ามาเม้นพูดคุยกันได้นะครับ ขอโทษเสียงด้วยนะครับเพราะว่าออกกำลังกายก็จะหอบๆนิดนึง
เป็นบัวเล่ไปแล้วหนึ่งอ่ะพี่
เดี๋ยวผมพักสัก2 นาทีเดี๋ยวให้ใบตองแผ่นเซต3ต่อนะ
เสื้อของเป็นเซ็ตอะ
เวลาเล่นเราก็จะพักแป๊บหนึ่งนะครับ
นี่ ฉันหยิบอันนี้ฉันไม่ได้หยิบของเธอสักหน่อย
อันนี้ก็สัญลักษณ์ของแก๊งเรานะครับ
ยี่
สวัสดีสวัสดีจ้าคุณสุสุนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ
ถ้ามีเพื่อนที่เรียนกับ เอยและใบตองเข้ามาก็เม้นมาคุยกันนะวันนั้นพี่ไลฟ์ไปแล้วเจอเพื่อนเอยกับใบตองเม้นเข้ามา
โหล
เขาบอกว่า add หาอะไรไม่ใช่วันนี้ <laughs> เขาบอกไม่มันนานแล้วมันไม่มีมันเป็นไลฟ์สด
ขอดู
ขอดูหน่อย
เขาบอกว่าใบและ add ใบตองไปแล้ว ไม่รับเฟซ
อืมมีคนถามว่าอายุเท่าไหร่
น้องซีรินถามว่าน้องเขาอายุเท่าไหร่ตอบ
อายุขอไม่บอกค่ะ
<laughs> เฮ้ย
อายุ10ค่ะ
โอเค
ตอนนี้อายุ9
อุ้ยไม่บอกค่ะทุกคน
ไอ้จับก่อน
สวัสดีคนดู516คนด้วยนะครับ
สวัสดี
สุภาพหน่อยครับสุภาพหน่อยครับคุณโชว์ตรงโชว์ตูดได้ไง <laughs> เวลาอยู่ด้วยกันก็จะอย่างนี้นะครับผม
สวัสดีคนดูด้วยนะคะ
ครับผมก็
สวัสดีคนดูที่ คนนะ
516คนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณซินดี้ด้วยนะครับสวัสดีครับใครที่ยังเข้ามาแล้วยังไม่กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามช่องwatdibell Channel เป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเรานะครับเดี๋ยวเราแผ่นกล้องหน้ามา3คนหน่อยมา
นี่
เราก็อยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นเซต3กันสวัสดีคนดู 1,062 คนด้วยนะครับ
โอ้ขอบคุณค่ะเอาไป
ไปขึ้นเซต3 go
เสร็จแล้วค่ะไป
มาใครมาว่างๆก็มาออกกำลังกายกับพวกเราพร้อมกันนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ
อื ม
ทำคลิปยังไงให้คนติดตามเยอะเหมือนพี่ครับ
ขอเทคนิคหนะคะ
ขอเทคนิคการถ่าย
บอกเขาไปดิ
YouTube คือ
คืออะไร มี คุณไตตันเองไงครับพิมพ์มาว่า
น่ารัก
สวัสดีครับที่ผมทักพี่อ่ะโอเค
อันนี้
เอ้ยเรายังไม่ได้ตอบคนนี้เลยที่ทำคลิป
มี คนที่ถามว่าทำคลิปยังไงให้คนติดตามเยอะเหมือนพี่ครับ
ทำไงคะ
ให้เอยตองตอบนะครับที่เหนื่อยแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เพราะว่าเราต้องไปหาคอนเทนต์ดีๆมีสาระ
มีคนพิมพ์มาว่าแฮมทาโร่เลยค่ะ
แอมทาโร่นะครับ
เดี๋ยวผู้ติดตามก็จะพุ่งเองค่ะ
บอกตามตรงว่าคอนเทนต์ของพวกเราไม่ค่อยมีสาระหรอกครับ เน้นสนุกสนานกันมากกว่า
มีแต่คอนเทนต์ปัญญาอ่อน
เฮ้ยคุณพูดไม่พอนะครับคุณพูดไม่พอนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับเราจะไลฟ์ประมาณ10 นาทีนิดๆนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยให้เด็กๆไปเล่นกันสนุกสนานต่อไปเดี๋ยวไปไลฟ์เล่นกันก่อนพี่กินน้ำ เฮ้ยเอางี้ไอ้จังกล้องนิ่งๆเดี๋ยวพาผู้ชมไปเดินดูรอบฟิตเนสหน่อยว่ามีแล้วเดี๋ยวให้เอ๋ย
โอเคค่ะ
ขอหน่อย
สอนแนะนำ
อุ้ยฉันถือก่อน
อย่าแย่งกันแล้วมันเริ่ม ถ่ายนิ่งๆนี่ถ้าสั่นนะคนดูมันจะเห็นภาพสั่น
ไอตองฟัน
อ่ะเออถือเลยอันนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นต่างๆที่มีรวมกันอยู่ในนี้นะคะ ไปดูที่ต่อไปเลยค่ะตามมาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น
ลู่วิ่งนะครับเป็นลู่ที่พวกเด็กๆชอบมากแต่ไฮไลท์จริงๆเลยก็คือวันนี้เล่นกันได้เลยเพราะว่าป่วยกันนะก็จะชอบไปว่ายน้ำกัน
ลู่วิ่งค่ะ แล้วก็เจ็บเท้าด้วยนี่ค่ะ
จริงๆวันนี้ตั้งใจจะมาไลฟ์สดการว่ายน้ำของ
ไปดูกันค่ะไปดู
โอเคครับพาไปดูได้ปะ
สระว่ายน้ำกันค่ะ
นี่ค่ะตรงนี้มีบอลให้นะคะ
เดี๋ยวให้หลานพาไปว่ายน้ำเดี๋ยวขึ้นมาเล่นต่อ
พาไปดูสระ
มีอีกสองลูกแต่ว่าอยู่นู่นแล้วค่ะ
ไปดูกันค่ะไปสระว่ายน้ำกันค่ะอย่างแรกเราจะลงบันไดก่อน
ไปดูกันค่ะทุกคน เขารู้เขาต้องลงบันได
ไป นี่เป็นวิวสระว่ายน้ำค่ะ
แป๊บนึงนี่ค่ะพอลงมาแสงก็จะสวยๆประมาณนี้ ความจริงแสงมันไม่ได้เหลืองนะคะแค่สีกล้อง
ขออนุญาตใส่เกิบเด้อ
เกิบ นี่ค่ะ ไม่ต้องนี่ค่ะสระว่ายน้ำ
นี่ค่ะเป็น ติดต่อสอบถามนะคะตรงนี้เป็นติดต่อสอบถาม
นี่ค่ะ
ไปดูในสระ
ถ้าสมมุติว่าไม่ได้เอาน้ำมามีบริการ
มีบริการ นี่ อ่ะต่อไปก็จะเป็น ห้องน้ำชายตรงนี้
ห้องน้ำชายอยู่นี่นะคะ
ห้องน้ำชายอยู่ตรงนี้นะ
ส่วนห้องน้ำผู้หญิงก็จะมีประมาณนี้นะคะ
เป็นสระก็จะมีแบบนี้
มีล็อกเกอร์ด้วย2ห้องเลย นี่ค่ะก่อนที่จะเข้าไปก็จะมีที่ล้างเท้าแบบนี้นะคะ นู่นด้วย
แต่ก็จะมี
มีคนบอกว่าวันหนึ่งออกกำลังกายกี่นาที1 ชั่วโมงค่ะ กดติดตามแล้วครับขอบคุณค่ะ
นี่นะ เป็นสระว่ายน้ำของ
นี่ค่ะ
สวนดุสิต
สวนดุสิต
นี่มีขยะไปเก็บขยะ
นี่ค่ะมีขยะ ถ้าใครมาแล้วเจอขยะช่วยเก็บขยะหน่อยก็ได้นะคะ ตอนนี้น้ำขุ่นเพราะว่ามีคนมาเล่นเยอะแล้วถ้ามาเช้าๆหรืออะไรเงี้ยค่ะน้ำก็จะใสๆ
เอาไปทิ้งกันเลย พี่เบลน้องเจอขยะ
ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะไม่มีบอร์ดหรืออะไรมีบอร์ดให้
บอกมีส่วนใหญ่มีชูชีพให้ครบแต่ต้องเสียตังค์นะคะเสียตังค์เข้า
อ๋อเขาบอกว่าไม่บอกเลยเตี้ยก็คือเตี้ย เขาเขียนว่าตื้น 1.50 เมตรนะคะ ถ้ากินขนมหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็มีถังขยะบริการให้
ถ้าใครไม่รู้อะไรนะคะ มาติดต่อสอบถามที่ห้องนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เปิดกระจกดูได้เลย อันนี้เขาก็จะมีตารางให้ดูด้วยว่า
ค่ะ
จิ้งจกเต็มเลยค่ะ
<laughs>
เขามีชั้นวางรองเท้าแต่ก็ห้ามวาง
มี Wi-Fi ให้ด้วย มี Wi-Fi ให้ด้วยนะคะ ถ้ามาก็ขอ Wi-Fi ได้เลยนะคะ
ค่ะ ขอไวไฟที่ติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น ลาน
ลานบะ
ฟุตบอลเตะบอลอะไรพวกนี้ได้เลย
สนามพวกสนามบาสหรืออะไรเงี้ยค่ะ เล่นได้หมด
สนามตะกร้อสนามวอลเลย์
เล่นได้หมด
ดู
อย่าเพิ่งเข้าไป นี่ค่ะ ถ้าขึ้นมาแล้วเหนื่อยมีเก้าอี้พักให้นะคะ
ไปดู
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
พี่เบล ออกกำลังกายกันเลย
ว้าย
น้องเดี๋ยวขยันแล้วน้องก็ขยัน
พาผู้ชมไปดูสระว่ายน้ำแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
มีคอมเมนต์ไหม
อ๋อ มีเขาเขียนว่าไปดูครับที่ว่าไอ้หนูเองกินอะไรเข้าไป
กินอะไรเข้าไปอ๋อไอ้จับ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 มาเหรอ
เฮ้ยดูนี่
มาฮะ
ดูนี่ดูนี่
บอกแล้ว
<laughs>
<laughs> เฮ้ยมีคนใช้คำเมนต์คำหยาบมาพวกเราไม่ได้อะไรหรอกครับจะพิมพ์คำหยาบมาก็ไม่เป็นไร
ไหนขอดูหน่อย
ติดตามนานแล้วขอบคุณมากครับ
กรุณา กรุณาใช้คำที่สุภาพด้วย
น้องชื่ออะไรครับเอ้าอีกทีก่อนวางเดี๋ยวเราจะค่อยถ่ายอีกรอบนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อใบตองค่ะ
แต่ว่าชื่อเต็มๆเขาคือใบเตยนะคะแต่ว่าเปลี่ยนเป็นใบตอง
ชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องเอ๋ยค่ะ แต่ว่าเพื่อนเรียกเอิงเอ๋ย
ก็ติดตามกันแล้วทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
แต่ว่าพี่เบลจะชอบเรียกว่าคุณเอ๋ย
อันนี้ก็ใบเตยค่ะ
UTOV So and
พี่เบล
Forest J
มันมีคนพิมพ์มาว่าติดตามแล้วครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ตามนะครับเดี๋ยวออกกำลังกายก่อนนะครับเดี๋ยวจะไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอพักเครื่องแป๊บ จะลาเหรออ่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์ใหม่อีกรอบนึงค่ะ
อุ้ยเหยียบเท้า